กินเหล้าตามเวลา ทานยาตามหมอสั่ง ฉลากยานี้สำคัญ เราควรหมั่นขยันเอ่ย สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ก็อย่าไปเชื่อบทกลอนมั่วๆทุกคำที่ผมเอ่ยนำตอนเปิดคลิปแล้วกันครับ ให้เชื่อแค่เรื่องเดียว ก็คือในเรื่องของฉลากยา เปรียบเสมือนเวลาที่คนเราเนี่ยไม่สบายเป็นไข้จับไข้ เราเองต้องทานยาตามที่หมอสั่ง ระบุปริมาณยา เวลาการกินยาตามฉลากยากันเลยนะครับ ปลาเองก็เช่นกัน หากเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ถ้าเราไม่ได้พาไปหาสัตวแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการรักษา การรักษาด้วยตนเองในเบื้องต้น ก็คือไปหายาต่างๆมาใส่ตามอาการของน้องปลาที่ป่วย เพราะฉะนั้นนะครับ ยาหรือผลิตภัณฑ์รักษาโรคปลาใดๆก็ตามนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ย ควรมีฉลากยาที่ระบุชื่อของตัวยาอย่างชัดเจน สถานที่ผลิต วันหมดอายุ รวมถึงวิธีการใช้อย่างละเอียด รวมถึงการปฏิบัติอื่นๆนะครับ เช่นการเปลี่ยนถ่ายน้ำ หลังจากให้ยาไปกี่ชั่วโมง อาหารควรให้ตามปกติไหม หรือว่าควรงด อันนี้ก็คือตัวอย่างของฉลากยาที่ดีนะครับ ทีนี้ผมก็จะมายกตัวอย่าง สมมุตินะครับ สมมุติ ฉลากยาเนี้ยระบุยาตามนี้เลย เพื่อนๆว่าฉลากยาเนี้ยโอเคสำหรับเพื่อนๆไหมครับ ตู้ 20 นิ้ว ใส่ยา 1 ช้อน พอขยับเพิ่มขนาดตู้เพิ่มขึ้น 4 นิ้วเนี่ยมาเป็น 24 นิ้ว ก็ใส่ยาเพิ่มอีก 1 ช้อน แล้วทีนี้พอขยับจากตู้ 24 เป็น 30 ความยาวตู้เพิ่มขึ้น 6 นิ้วนะครับ แต่โดสการเพิ่มยากลับเพิ่มขึ้นอีก 1 ช้อนเท่ากัน อ่ะ ก็ลองดูขนาดยาจากตู้ 36 นิ้ว เพิ่มอีก 12 นิ้วเนี่ยเป็นตู้ 48 นิ้ว โดสยาก็ขยับเพิ่มขึ้นอีก 1 ช้อนเช่นกันนะครับ ก็แค่เอาขนาดตู้กับโดสยามาเนี่ย ผมก็ปวดตับแล้วครับ คือไม่ต้องมานั่งเอาขนาดตู้แต่ละขนาดนะครับ มาคำนวณปริมาณน้ำเป็นลิตร แล้วเทียบบัญญัติไตยงบัญญัติไตยางให้เสียเวลาเลยครับ แล้วขนาดตู้กับจำนวนยาเนี่ยก็มั่วได้ใจจริงๆ วิธีการคำนวณน้ำเป็นลิตรเนี่ย ผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ รวมถึงมีตัวอย่างการคำนวณ และการเทียบบัญญัติไตรยางศ์การใส่ยาไว้ในคลิปกำจัดปรสิตปลา3เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปหาดูเพิ่มได้ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยจะลองเอาฉลากยาที่เพื่อนๆถืออยู่ในมือ มาลองคำนวณเล่นๆดูก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็พิจารณาด้วยจักรยานกันเอาเองเลยนะครับ ว่าฉลากยาเนี้ยโอเคสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่า เมื่อเพื่อนๆทราบกันแล้วนะครับ ว่าควรเลือกใช้ยาตามฉลากอย่างไรให้เหมาะสม แล้วทำอย่างไร เราจะใส่ยา ใส่เกลือ ใส่ก็ตามให้น้องปลาแสนรักของเราได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ยาบางตัวเนี่ยมีช้อนตักใส่มาให้แล้วก็ดีไปครับ แต่ถ้ายานั้นไม่มีช้อนเชิญถ้วยถังกระมังอ่างน้ำมาให้ด้วยล่ะ นี่ไงครับ อุปกรณ์การตวงอะไรต่างๆเนี่ยเราควรมีติดบ้านไว้ด้วยนะครับ หาซื้อก็ไม่ยากครับ ตามห้างร้านทั่วไป ร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ซื้อมาเตรียมไว้เลยครับ เลี้ยงปลาเนี่ยรับรองว่ายังไงก็ได้ใช้ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ คนเราเนี่ยจะหายป่วย ก็ต้องกินยาตามเวลานะครับ ตามขนาดที่ระบุวิธีการใช้ไว้ที่ฉลาก ปลาเองก็เช่นกันครับ ก็ควรได้รับการรักษาแบบถูกต้องครบถ้วนเช่นกัน สุดท้าย ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ